เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุกสองเดือนกับ Food News
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ เท็ดดี้หนีเที่ยวนะครับสำหรับวันนี้ครับผมยังคงอยู่ที่โรงแรมแอมบาสเดอร์กรุงเทพนะครับว่ากันด้วยโรงแรมแห่งนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นโรงแรมประวัติศาสตร์นะครับตั้งอยู่บนทำเลทองเลยครับของกรุงเทพมหานครนะครับนั่นก็คือย่านสุขุมวิทนั่นเองนะครับและโรงแรมแห่งนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นโรงแรมระดับอินเตอร์เลยนะครับที่เคียงคู่กับถนนสุขุมวิทมาช้านานกว่าครึ่งศตวรรษทีเดียวนะครับห้องพักที่นี่นะครับเรียกได้ว่าหรูหราไฮโซนะครับหลังจากได้รับการ renovate มาสดๆร้อนๆเลยทีเดียวนะครับนอกจากห้องพักที่หรูหราของที่นี่แล้วนะครับทางโรงแรมนะครับยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกเตรียมไว้อย่างครบครันทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นสปาสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสนะครับเรียกได้ว่าแขกที่มาพักที่นี่นะครับสามารถใช้บริการกับสิ่งเหล่านี้ได้อย่างเต็มที่ทีเดียวครับผมว่านะครับที่ผมเกริ่นไปข้างต้นทั้งหมดเนี่ยครับผมว่าเราต้องไปลองดูกับตาครับ
แล้วนี่จะพาคุณผู้ชมไปไหนก่อนล่ะครับเท็ดดี้
เอาละครับแล้วเราก็ถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับที่โรงแรมแห่งนี้นะครับมีห้องอาหารขนาดใหญ่อยู่ห้องหนึ่งครับมีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับเรื่องบุฟเฟ่ติ่มซำครับนั่นไม่ใช่ที่ไหนนะครับนั่นก็คือห้องอาหารฮ่องเต้นะครับอยู่บนชั้นสองนะครับของตึกทาวเวอร์โรงแรมแอมบาสเดอร์กรุงเทพนี่เองครับผมว่านะครับเราเข้าไปพิสูจน์กันดีกว่าครับว่าจะเด่นดังขนาดไหนครับบรรยากาศของห้องอาหารจีนฮ่องเต้นะครับก็เรียกได้ว่าหรูหราทีเดียวนะครับตกแต่งแบบสไตล์จีนคลาสสิกครับภายในบรรยากาศนะครับโอ่โถงโล่งสบายครับเรียกได้ว่าไม่อึดอัดเลยนะครับเหมาะมากนะครับคุณผู้ชมสำหรับการจัดเลี้ยงครับแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากรับประทานแบบส่วนตัวนะครับทางห้องอาหารจีนนะครับเขาก็จัดเตรียมไว้ให้ได้ครับและเรื่องสำคัญเลยนะครับของห้องอาหารจีนฮ่องเต้แห่งนี้นะครับเรื่องของกินครับอาหารของที่นี่นะครับมีทั้งไทยและจีนครับแต่อาหารที่เป็นบุฟเฟ่ของที่นี่นะครับบุฟเฟ่ติ่มซำนะครับมีให้เลือกกว่า สี่สิบ รายการครับหรือว่าคุณผู้ชมไม่อยากรับประทานบุฟเฟ่นะครับก็จะมีแบบ à la carte เช่นกันครับแต่ทุกเมนูนะครับล้วนรังสรรค์โดยเชฟมากความสามารถนะครับเชฟชื่อดังชาวฮ่องกงนะครับเชฟเหล่าชิหว่องนั่นเองครับผมว่าเราเข้าไปลิ้มรสความอร่อยกันดีกว่านะครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในห้องอาหารจีนฮ่องเต้นะครับเรียกได้ว่าอาหารน่าทานเต็มโต๊ะเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าจะให้ผมแนะนำหมดนี้นะฮะก็คงไม่ไหวนะครับขอเชิญพี่จันยานิดนึงนะครับมาช่วยผมแนะนำอาหารเต็มโต๊ะอย่างนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเอ็ดดี้ครับ
รบกวนพี่แนะนำกับผู้ชมทางบ้านนะครับ
ครับ นะฮะวันนี้ในส่วนของเรานะฮะก็จะเป็นบุฟเฟ่ติ่มซำนะฮะ
ครับ
นะเรามีติ่มซำมากกว่าอ่าสามสิบรายการนะฮะ ในวันนี้นะฮะสิ่งที่แนะนำนะฮะของเราก็จะมีทั้งของทอดนะฮะของนึ่งนะฮะ นะเป็นติ่มซำจะมีห้าเก๋านะฮะมีขนมจีบซาลาเปามีทุกอย่างนะฮะนะตัวนี้เมนูที่เราเด่นๆนะฮะก็จะมีกุ้งหางหงส์นึ่งซีอิ๊วนะฮะ
อืม ครับ กุ้งหางหงส์นึ่งซีอิ๊ว
ครับผมแล้วก็มีอ่าท็อปฮิตที่สุดฮะก็จะเป็นฮะเก๋านะฮะ
อ่า
นะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกันเชียง
อันนี้คือ
กันเชียงปู
ดังมาก แล้วก็ตามมาด้วยกันเชียงปูครับ
ครับผม แล้วก็แก้วตาหงส์ฮะตัวนี้
อ๋อ อันนี้ที่เมื่อกี้พี่พูดคือแก้วตาหงส์อันนี้
ครับผมแก้วตาหงส์อันนี้เอ่อเป็นกุ้งหางหงส์นึ่งซีอิ๊ว
กุ้งหางหงส์นึ่งซีอิ๊ว อันนี้ก็ดังเหมือนกัน
ครับผม ฮะอันนี้ก็จะเป็นขนมจีบ
ขนมจีบ
นะฮะขนมจีบหลากหลายรายการเลย
โอ้โห เห็นเห็นพี่จันยาบอกว่านอกจากติ่มซำพวกนี้แล้วยังมีที่เป็น
นะฮะ ครับ
main course อยู่ด้วย
ถูกต้องฮะในในตัวบุฟเฟ่ของเราเนี่ยไม่ใช่เฉพาะติ่มซำเท่านั้นนะฮะ
ครับ
เราจะมีซุปด้วย
มีซุปด้วย
นะฮะแล้ว มีซุปให้เลือกด้วยนะฮะ แล้วก็จะมี main course main course เราก็จะมีให้เลือกนะครับว่าจะเป็นราดหน้าปลาเต้าซี่ข้าวผัดหยางเจาหรือจะเป็นข้าวผัดต่างๆมีหลายรายการให้เลือก
อ๋อ คือเป็นอาหารจีนแบบต้นตำรับแท้ๆเลยรวมอยู่ในบุฟเฟ่ด้วย
ถูกต้องครับ รวมอยู่ในบุฟเฟ่นี้ด้วยนะฮะแล้วก็จะมีของหวานด้วย
เฮ้ยคือคุ้มมาก มีของหวานด้วย ของหวานนี้ยกตัวอย่าง
สาคูแคนตาลูป
สาคูโอ้โหล้างปากสบายอื้อหือ
บัวลอยน้ำขิง นะฮะเต้าถึงร้อนเต้าถึงเย็นมีฮะ
คือมีครบหมดเลยตั้งแต่ซุป appetizer main course โอ้โหครบหมดเลย
มีครับอยู่ในเมนูผลไม้ ครับผมครบรายการฮะไม่แพงนะฮะเมนูที่นี่นะฮะ
อ่ะบุฟเฟ่ที่นี่เท่าไหร่
ครับเริ่มต้นแค่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็มาได้หมดนี้แล้ว
ครับผม
สามสิบ กว่าเมนู
ครับผม
และเห็นจานใหญ่ สาม จานนี่คือ
อ๋อตัวนี้จะเป็นเมนูอาหารแนะนำครับเป็น
อ๋อ จานแยกออกไป
à la carte นะฮะเป็น à la carte เราจะเห็นอยู่สามเมนูนะฮะที่วางด้านบนนะฮะคือจานแรกจานตัวนู้น
ครับ อันใกล้ๆนี้นะครับ
จานนี้ก็จะเป็นกุ้งทอดซอสครีมวาซาบิ แล้วตัวนู้นฮะตัวที่ถัดไปก็จะเป็น
ครับ
สเต็กฮ่องเต้ปลาแซลมอน ตัวนู้นก็จะเป็นหอยเชลล์ผัดซอส เอ็ก โอ ฮะ
คืออันนี้คือ เป็นอาหารแบบระดับฮ่องเต้เลยหรือเปล่า
ครับผมเชฟของเรา ระดับฮ่องเต้เลยฮะ สั่งตรงมาจากฮ่องกงเลยฮะ
คืออันนี้เป็นอาหารที่แบบว่าคืออยากหาแบบว่าอาหารจีนที่แบบหรูๆกินจริงๆก็ไม่ต้องไปไกลถึงฮ่องกงแล้วก็มาที่ห้องอาหาร
ครับ ครับผม มาที่นี่มีทั้งอาหารจีนมีทั้งติ่มซำมีทั้งหลากหลายแล้วฮะ
ฮ่องเต้ได้ ก็คือมาห้องนี้มีครบหมดเลยตั้งแต่ติ่มซำถึงอันนี้
ครับผม ครับ
คือพี่ก็พูดมาเยอะขนาดนี้แล้วนะ ผมก็ต้องขอพิสูจน์นิดนึงแหละพี่
เอางั้นคุณเท็ดดี้ลองเลยครับ
ถึงเวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับ พิสูจน์ความอร่อยนะฮะ แล้วเปิดปิดเวลาไหนครับ
อ่าแล้วเราจะเปิดเป็นสองรอบนะฮะรอบอ่ารอบกลางวันนะฮะเปิด สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองโมงนะฮะและรอบเย็นนะฮะเปิดหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มครึ่ง นะครับสองรอบทุกวันนะฮะไม่มีวันหยุดเลยครับ
อืม อร่อยครับพี่ กุ้งนี่เต็มๆเลย
ครับเป็นเนื้อของกุ้ง ทั้งนั้นเลยฮะ
ก็คือที่นี่คือใส่ใจเรื่องวัตถุดิบด้วย คือคุณภาพมาเต็มๆคือกุ้งเมื่อกี้
ใช่ครับ
ปกติที่อื่นก็คือจะมีแบบ
ต้องสด
กุ้งครึ่งตัวอะไรอย่างนี้
ครับผม
อันนี้ก็มาเหมือนแบบกุ้งในทั้งตัวอยู่ในปากเลย พี่แล้วสี่เก้าเก้านี่มันมันไม่ถูกไปเหรอแบบพี่ให้กินเยอะอย่างเงี้ย
อ๋อทานได้เท่าไหร่ไม่ unlimit นะฮะ
จริงโอ้แล้วมีคนกินมากสุดนานขนาดไหนอ่ะ
คนมากก็ มาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงบางบางบางท่านนะฮะก็จะทานได้ยาวไปถึงบ่ายสองจนกว่าจะปิดนะฮะถ้าคุณทานได้คุณ
อ๋อเราเราก็เราก็ไม่เร่งเขาก็ให้กิน
คุณสั่งได้เท่าไหร่คุณทานได้เท่าไหร่คุณทานได้เต็มที่เลยฮะ
กินไม่หมดมีอะไรอย่างงี้ไหมมีปรับอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อกินไม่หมดปกติแล้วที่อื่นเขาจะปรับนะที่นี่ก็ก็ไม่ปรับก็ดูความเหมาะสม
ก็ดูตามความเหมาะสมนะครับก็ต้องใจเขาใจเราก็คือกินเท่าที่เราคิดว่าเรากินได้
ครับผม ครับผม ถูกต้องครับ
อร่อยมากครับพี่จันยา
นะครับ
เข้มข้น ต้นตำรับจริงๆนะฮะ งั้นผมขอลองเมนูแนะนำของทางร้านได้ไหม
ลองเลยครับผมโทษฮะ
อันนี้ที่พี่บอกว่าเด็ดสุดละ
ถึง ครับกุ้งทอดซอส
กุ้งทอดซอสครีมวาซาบินะครับ
แล้วลองดูว่าจะนุ่มจริงไหมฮะ
คือมีรสชาติวาซาบิแบบว่านิดนิดนึงแล้วก็แบบแต่คือกลมกล่อม
ครับ ครับ
แต่ที่สำคัญคือกุ้งครับคุณผู้ชมครับกรอบนอกนุ่มในจริงๆเมื่อกี้พี่จันยาบอกว่ากินซิจะนุ่มหรือเปล่า ก็คิดในใจว่ากุ้งทอดมันจะไม่น่าจะนุ่มอะไรขนาดนั้น
ฮะ
พอเข้าไปในปากคือจริงๆนุ่มมากจริงๆครับคุณผู้ชมต้องมาลองนะครับจานนี้กุ้งทอดซอสวาซาบิครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากอ่ะ คือซอส เอ็กซ์ โอ นี่เขาบอกว่าเป็นซอสประจำของอาหารจีนเลยทีเดียว
ของอาหารจีนฮะ
แต่ละที่ก็มีเคล็ดลับไม่เหมือนกันตรงนี้ถึงเวลาละ
ใช่ ถึงเวลาแล้วลองดู
หอมอร่อยครับพี่ และที่สำคัญเลยต้องบอกหอยเชลล์สดมาก จริงๆคือจานนี้ถือเรียกได้ว่า perfect ต้องมาครับต้องสั่งครับ โอ้กรอบนอกนุ่มในแล้วอ่ะไอ้ที่โรยๆอยู่ข้างบนนี่คือ
ไอตัวนี้จะเป็นกังป่วยฮะจะเป็นกังป่วยแล้วจะมาทอด
กังป่วย
นะฮะราด
อ๋อของจีน
ถูกต้องครับ
มันหอมอ่ะ กัดเข้าไปปุ๊บน้ำน้ำปลาน้ำของปลายังยังมีอยู่เลย
ยังอยู่มันจะไม่สุกมันจะมันจะไม่กระกระกระด้างเกินเกินไป
ใช่ แล้วมีอันนี้อันนี้กังป่วยใช่ไหม
กังป่วยฮะ
กรอบกรุบกรอบกรอบเข้ากันสุดๆครับพี่
ครับ
สเต็กปลาซอสฮ่องเต้
ครับ
คุณผู้ชมห้ามพลาดนะครับเมนูนี้ แต่ถ้าจะให้พูดก็พูดนะครับพี่ ผมประทับใจอยู่เมนูหนึ่งครับ
ตัวไหนครับ
เดาไม่ยากแล้วครับเมนูนี้เลยครับ มันเป็นอะไรที่ฟิวชั่นสุดๆคือกุ้งนี่ก็ทอดกรอบนอกนุ่มในน้ำซอสครีมวาซาบิของพี่ก็โอ้โหอร่อยมากเข้มข้นและที่สำคัญมีกลิ่นวาซาบิขึ้นจมูกด้วย
ฮะ
ผมขอทราบเคล็ดลับการทำได้ไหมครับพี่นิดนึงนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูครับ
โอ้โหโอเคครับขอบคุณมากครับพี่จันยาครับโอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปพบกับเชฟเหล่าชี้หว่องใช่ไหมครับเชฟก้องนะครับเขาจะมาสาธิตวิธีการทำนะครับกุ้งทอดซอสครีมวาซาบิกันครับ
ครับผม ใช่ครับครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับและตามที่พี่จันยาสัญญาไว้นะครับบอกว่าจะพาผมนะครับมารู้จักกับเชฟห้องอาหารจีนนะครับฮ่องเต้นะครับที่บอกว่าจะมาสาธิตวิธีการทำเมนูที่ขึ้นชื่อที่สุดเลยของที่นี่
ครับถูกต้องครับคุณเท็ดดี้ครับงั้นเดี๋ยวผมขอแนะนำเชฟก่อนเลยกันครับเชฟเราชื่อหว่องครับหรือเชฟก้องครับ
โอเคครับ ครับ ครับโอ้สวัสดีครับพี่โอ้แหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าวันนี้เมนูที่เรานำเสนอนะฮะก็เป็นเอ่อเมนูของกุ้งทอดครีมวาซาบิ
ครับ ครับ อืม
นะฮะตัวนี้ซึ่งเป็นเมนูที่เอ่อลูกค้าเอ่อชอบมาก
สั่งเยอะมากด้วยใช่ไหม
สั่งเยอะมากในในตัวนี้นะฮะเพราะกุ้งเนี่ยเราจะใช้กุ้งเอ่อกุ้งขาวกลางและจะมีวิธี
กุ้งขาวกลาง
อ๋อ
ตัวใหญ่
สูตรการหมักพิเศษนะฮะจะทำให้เนื้อกุ้งนี่เด้ง
อ่ามีเคล็ดลับมีเคล็ดลับ
นุ่ม ฮะและในตัวของซอสครีมวาซาบิเนี่ย
ครับ
ก็จะมีสูตรพิเศษในส่วนของเชฟเขาทำมาเหมือนกัน
อ่าคือปกติที่อื่นก็จะเป็นแค่มายองเนสธรรมดาไม่มีรสชาติอะไรด้วยซ้ำ
นะฮะตัวนี้ อ่าถูกต้องเป็น
ใช่ใช่
อันนี้ก็คือ special เลย
กุ้งทอดซอสครีมซอสปกติฮะ
อืม
ของเราจะใช้ในส่วนของผสมของวาซาบิเข้าไปคือจะให้มี
ครับ มีชูรสออกมาแฝงออกมานิดนึงโอเคงั้นเราจะมาลงมือทำเลยก่อนอื่นขอแนะนำส่วนผสมหลักๆก่อนละกันใช่ไหมอันนี้คือเป็นซอสวาซาบิใช่ไหมครับเชฟ
รสชาติของ ถูกต้องครับ นะ
ก็สับไปสปีดละอย่างนี้ละ
อืมอันนี้ก็กุ้งทอด
นี่กุ้ง กุ้งขาวกลางตัวใหญ่
อืมครับอันนี้งาขาวคั่ว
อย่างนี้งาขาวคั่ว
ขาวคั่วครับ
อันนี้ก็เป็นผักสลัดจัดเตรียมไว้เลยสวยเลยเป็นรูปหัวใจนะฮะ
คั่วให้หอม ผักธรรมดาครับ ครับ
ถูกต้องครับอันนี้เป็นจานจานที่ตกแต่งไว้สำหรับ
โอเค อ๋อตอนเสิร์ฟแล้วจะเป็นอย่างนี้เลย
ใส่ขึ้นของ ต้องครับ
อืม
โอเคงั้นเชฟลงมือเลยครับ
โอเคยัง
โอเคครับ
อ่า
พร้อม
ครับ เริ่มแล้วทีนี้กุ้งนะ ก็ทอดให้เขากรอบ
ครับ
กุ้งแล้วหมักเขาแล้วพวกเราจะใช้วิธีหมักนะกินนะแล้วก่อนนะเนื้อกุ้งไม่หายเนื้อรสชาติกุ้งยังอยู่ ส่วนมากที่อื่นนะกินแล้วไม่มีรสชาติกุ้งอยู่
อืม มีแต่เครื่องปรุงรสที่เราใส่ลงไปใช่ไหม
ใช่ อ่าอย่างนี้นะก็ใส่
ใส่ซอสวา
ใส่
น้ำ
ซาบิ
อ่า
ซอสครีมวาซาบิลงไป
ลงไป
ค่อยๆคลุกให้เขาเข้ากัน
อ่าแล้วก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ
ครับ
นะฮะให้ให้ตัวของเอ่อเนื้อครีมเนี่ยเข้าไปติดอยู่กับตัวกุ้ง
ใช่อยู่บ้านทำกินเองนะ
อ่าใช่
ก็แล้วแต่ตัวเองชอบปลาสปีเยอะเออน้อยกลิ่นมันใช่ไหม
นะ
ใช่อ่ะเออตัวเองชอบกินชอบกลิ่นฉุนอย่างนี้ก็
ถ้าชอบว่าว่า
ก็ใส่เยอะหน่อย
ใส่เยอะหน่อยอย่างนี้
ในความฉุนต้องการฉุนเยอะก็ใส่วาซาบิเยอะนิดนึง
อ่า อ่า
นะครับ จะเห็นว่าสีสันเป็นไงฮะสีสันก็จะออกเป็นสี
อ่า สวยด้วยนะฮะแล้วก็แปลกตาด้วย
สีวาซาบิสีเขียวเขียว
โอเคละตรงนี้
เหยียบเข้ามาใกล้นิดนึงเลย
เสร็จแล้วนะฮะเสร็จวิธีการคลุกเคล้าก็ไปนำใส่จานนะฮะนำใส่จานเสร็จนะฮะก็กรรมวิธีสุดท้ายก็จะมีงาขาวนะฮะคั่วไว้เรียบร้อยโรยหน้าให้เพื่อความสวยงามนิดนึง
โรยหน้านิดนึง กงโอเค
โอเคนี่ใส่ละ แล้วเอา
เอาเลยมา
งาเข้าไปลอยหน่อยนึง
มีกลิ่นด้วยสวยงามด้วย เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เรียบร้อยละตรงนี้
กุ้งทอดซอสวาซาบินะครับอีกหนึ่งเมนูแนะนำนะครับของห้องอาหารจีนฮ่องเต้นะครับโรงแรมแอมบาสเดอร์กรุงเทพครับ คุณผู้ชมทางบ้านนะครับถ้าเห็นแล้วแหมอยากทานนะฮะไม่ต้องไปไกลถึงฮ่องกงนะครับมาที่โรงแรมแห่งนี้ครับแอมบาสเดอร์กรุงเทพนะครับเชฟก้องนะครับประสบการณ์กว่า สามสิบ ปีนะครับ import ตรงจากฮ่องกงครับอร่อยง่ายๆเลยครับที่กรุงเทพนี่เองครับ สำหรับวันนี้นะครับรายการเท็ดดี้หนีเที่ยวนะครับก็ต้องขอขอบคุณเชฟกองแล้วก็พี่จันยามากนะครับที่พาผมทัวร์โรงแรม The Ambassador กรุงเทพนะครับแล้วก็มาสาธิตวิธีการทำนะครับเมนูสุดอร่อยนะครับอย่างกุ้งทอดซอสวาซาบินะครับ
ครับผม
วันนี้ผมก็เลยขอขอบคุณนะครับพี่แล้วก็มีนิตยสาร Food News Food Paper มอบให้ด้วยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณเท็ดดี้ครับ
ครับ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท YingsakFood ดอท คอม